ออภัยด้วยจ้าเมื่อกี้น่ะ จะไปโพสต์ คลิปเนาะจ้ะ แต่ไม่รู้ไปกดอะไรต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเขามาดูไหมเด้อเขามาดูไหม <laughs> เขามารับชมใหม่ด้วยจ้ะ เมื่อกี้ไลฟ์สดจะไปกดอะไรเพราะกดผิด เลยไปกดปิดเลยอุตส่าห์ไลฟ์ตั้งนาน <laughs> เขามาดูใหม่ด้วยจ้า <laughs> ขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆจ้ะ ไลฟ์ครั้งแรกเนาะ ไลฟ์สดครั้งแรกจ้ะเพราะว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนานแล้ว มาแอบดูพ่อเหมือนเดิม แอบดูพ่อทำงานเหมือนเดิมนี่มีหมาคู่ใจมานอนเฝ้าดา <laughs> ขอโทษหลายๆจ้ะ <laughs> ขอโทษหลายๆด้วยจ้ะ <laughs> โอ้ยขำตัวเอง ครั้งแรกเนาะจ้ะครั้งแรกครั้งแรกก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างเลยเนาะจ้ะเนาะ <coughs> <laughs> ชมบรรยากาศตอนสายๆเนาะจ้ะพูดเป็นต่อยหอยพูดเป็นต่อยหอยแต่ว่า โพสต์คลิปไม่เป็นไปกดผิดเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจะบรรยากาศ มาจ้ะมานั่งคุยกัน <laughs> เข้ามาใหม่เด้อ <laughs> เข้ามาใหม่เด้อจ้ะ <laughs> โอ้ยอายตัวเอง <laughs> ปกติน่ะจะโพสต์แต่คลิปสั้นเนาะจ้ะ จะโพสต์แต่คลิปสั้นคลิป short เนาะจ้ะ ไลฟ์สด ไม่ค่อยได้ไลฟ์นานนานนานกว่าจะไลฟ์ทีหนึ่งเนาะจ้ะนะเข้ามาดูใหม่เด้อจ้า <laughs> เข้ามาให้กำลังใจใหม่เด้อจ้า <laughs> บรรยากาศโอ้ยบรรยากาศ บรรยากาศบ้านสวนพ่อฉันอะไรพ่อ พอก่อน พอก่อนพอก่อนพักพักพัก <laughs> ส่วนแม่ก็ไปหาเห็ดแต่เช้าเลยจ้ะนี่แหละวิถีชาวบ้านชนบทหาอยู่หากินเนาะจ้ะเนาะเช้านี่แม่ก็ไปหาเห็ดแต่เช้าเลยแกไม่เคยอยู่เฉยดอกแม่สองคนเฒ่า <laughs> เข้ามาดูใหม่เด้อเข้ามาดูใหม่เด้อจ้า อายเอ้อจ้ะ <chuckles> อายอายอาย <chuckles> โอ้ยเนาะ <chuckles> มะละกอ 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 ปลูกไว้ ใครอยากกินตำส้มตำก็มาเก็บไปกินนะจ้า นี่เข้ามาแล้วจ้า เข้ามาแล้ว2คนดู เข้ามาดูใหม่เด้อจ้าเมื่อกี้นี่ โอ้ยพูดเป็นต่อยหอยเลยจ้ะพูดเป็นต่อยหอยแต่ก็ไปกดโพสต์น่ะจะกดตรงไหนเลยไปกดผิดเนาะจ้ะเนาะก็เลยไปลบคลิปออกหมดเลย ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ อ่ะ เข้ามาแล้วก็มาทักทายกันได้เด้อจ้ะนี่ เข้ามาแล้วก็มาทักทาย สวัสดีทักทายกันได้เด้อจ้า ไป นี่บรรยากาศป่านสวนนี่น้อย อันนี้ก็มะเขือยาวเหมือนเดิมอะ พาชมมะเขือยาวเหมือนเดิมจ้า สวัสดี3คนดูเลยนะจ้า เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เด้อจ้า เข้ามาแล้วก็ทักทายกดหัวใจให้หน่อยนะคะ <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ YouTube ช่องน้อยๆนะเด้อจ้ะ <laughs> ช่องน้อยๆช่องไม่ใหญ่ก็เขาดอกจ้า นี่ ใบกะเพราก็กำลังอุ้ยกำลังคั่วกบคั่วเขียดอร่อยเลยจ้ะนี่ อร่อยเลยแหละนี่ <laughs> วิถีชนบทบ้านๆนี่เนาะจ้ะ นี่ กล้วยอันนี้ก็จะเป็นกล้วยสีทองเนาะจ้ะ กล้วยไข่กล้วยสีทอง ส่วนอันนั้นก็จะเป็นกล้วยเขียวด้วยจ้ะนะกล้วยเขียว อุ้ย6คนแล้ว เย้6คนรับชมแล้วค่ะ น่ารักที่สุดเลย สวัสดีค่ะ คุณโกศล คนบ้านบ้านสวัสดีค่ะ คุณทิพย์จ้า สวัสดีจ้า <laughs> คนบ้านบ้านเองนี่แหละจ้า คนโคราชบ้านเอง พูดภาษาโคราชฟังออกอยู่เนาะจ้าเนาะ คันจะให้พูดไทยก็มันก็สิตกโคราช ไปไหนกันเด็กๆ <laughs> ทีบระวังรถด้วยนะลูก <laughs> หลานๆ <laughs> หลังคาให้เรียบร้อยนะคะ เติมหลังคาให้เรียบร้อยนะคะ หลังคาตรงไหนเนาะจ้า <laughs> มือใหม่ฮัดไล่จ้า แข็งแรงแข็งแรงจ้า เติมหลังคา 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 ปักหมุด <laughs> เติมหลังคาตรงไหนเนาะจ้า เป็นกำลังใจให้เด้อจ้า จ้า <laughs> เย้8คนแล้ว ฟังออกจ้า อุ้ยขอบคุณหลายๆจ้า คนบ้านๆย้ายก็ขึ้น9:15 น.ถึง 17:20 น.ถึง 21 นาฬิกานะ ทุกวันฝากด้วยนะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวจะเข้าไปชมเด้อจ้า <laughs> ขอให้ผ่านไปโอ้ยอีกนานจ้า YouTube เพิ่งเปิดเนาะจ้า YouTube เพิ่งเปิด แต่ไอ้ Facebook นะจ้า Facebook น่ะผ่านแล้วจ้า Facebook น่ะผ่านแล้วสบายทิพย์นครราชสีมาเด้อจ้า Facebook ฝากไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ้า Facebook น่ะผ่านแล้วจ้า ผู้ติดตาม 6,600 กว่าคนแล้วจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อจ้า คนบ้านๆขอให้ผ่านไวๆจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า <laughs> เติมหลังคาให้เรียบร้อยนะคะ เติมหลังคาคืออะไรจ้านี่อันเนี้ยเติมหลังคา เติมหลังคาให้เรียบร้อยคืออะไรจ้างง <laughs> เติมหลังคา <laughs>
มาขึ้น ฮะ
<chuckles> ไลฟ์สดเดี๋ยวจะปักหมุดไว้เนาะจ้าไลฟ์สดตอน9 โมง 15 โมงเดี๋ยวจะไปดูเด้อจ้า <chuckles> นี่บ้านๆเลยแหละจ้ะนี่ก็ฝรั่ง ฝรั่งฝรั่งฝรั่งนี่หน่วย มันเป็นแมงใช่ไหมพ่อ อืม อันนั้นน่ะใครมีวิธีไอ้ฝรั่งอะจ้ะห่อยังไงที่ไม่ให้จะไม่ให้มันเน่าน่ะจ้ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะห่อยังไงดีเนาะจ้ะ มีวิธีอะไรเนาะจะบอกหนึ่งเด้อจ้ะ นี่ พ่อแกเอาห่อถุงไว้ บางทีมันก็เน่าเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมะไฟเนาะ อันนู้นมีมะพร้าวน้ำหอมอยู่สองต้นนะจ๊ะเนี่ยกำลังดกเลยจ้ะมะพร้าวน้ำหอม อันนั้นก็จะเป็นต้นจำปีนู่นต้นจำปี ต้นจำปี ปกติพ่อจะตัดกิ่งลงเรื่อยๆเนาะจ๊ะเพราะว่าต้นเขาใหญ่มาก <chuckles> เด็ก เลี้ยงงัวไม่ได้ไป อะไรเนี่ย เด็กเลี้ยงงัวไม่ได้ไปหัวใครอะไรเนาะขอ อะไรเนาะจ้ะ เด็กเลี้ยงงัวไม่ได้ไป สวัสดีทักทายทุกๆคนเด้อจ้า คุณเมธาพร เพชรวงศกุล สวัสดีจ้า คุณเด็กเลี้ยงวัวไม่ได้เป็นหนังหัวใคร สวัสดีเด้อจ้า <laughs> สวัสดีกันทุกๆคนเด้อจ้า <laughs> ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อจ้า <laughs> สวัสดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีทักทาย <chuckles> เมื่อกี้นี่ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะ มือไปโดนนะจ้ะ พอดีจะไปกดไอ้เขาเรียกอะไรนะ ไปกดโพสต์นะจ้ะ แต่ไปหลงกดลบ ใครที่มาไลค์กดไลค์ให้เมื่อกี้น่ะต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้า รู้เท่าไม่ถึงการณ์จริงๆจ้ะ ต้องขอโทษหลายๆ <laughs> พ่อทำอะไรนั่นน่ะ พ่อแกทำไมนั่นน่ะจะซูมกล้องให้ดู พ่อทำอะไรนั่นน่ะ โอ๊ย เอายามานั่นให้หมด มึงต้องตาย มึงต้องตายใช่ไหมหมด <chuckles> โอ้ยเนาะ มันก็จิเหม็นแล้วว่าพ่อเอ้ย <coughs> คุณเมธาพรไลฟ์สดตอนไหนเนาะไลฟ์สดตอนกี่โมงเด้อจ้ะ บอกได้เด้อว่างๆจิแวะไปชมเด้อจ้า ไปชมไปรับนั่นไปเข้าไปชมคลิปชมนั่นเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ขอโทษจ้ะ <chuckles> ทักทายกันได้เด้อเข้ามาเลยก็เข้าทักทายกันได้จ้า <chuckles> คุณโคราชปานเองไม่ยิงหรอกจ้า <chuckles> ปานใครฝนตกเด้อเนาะจ้ะ ทางโคราชไม่2 วันและจ้ะไม่ตกเลย ทางโคราช2 วันแล้วจ้ะไม่ตกเลยเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศดีดีจ้ะตอนเช้าๆเนาะลุกขึ้นใส่บาตรแต่เช้าวันนี้ลุกขึ้นใส่บาตรแต่พ่อแต่เช้าเลยจ้าก็เลย มาขออนุลองไลฟ์สดลองไลฟ์สดยูทูบดูเนาะจ้ะเพราะว่า ไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไรปกติก็สิโพสต์แต่คลิปสั้นลงเนาะจ้ะเนาะ <chuckles> ไหนขอเสียงคนที่มักม่วนชอบแบบตลกขบขันหน่อยจ้ะว่างๆเดี๋ยวจะทำคลิปตลกๆให้ดูอีกเด้อจ้าเดี๋ยวว่างๆก่อนจ้ะ <chuckles> เดี๋ยวจะทำคลิปตลกๆให้ดูอีกเนาะจ้ะคลายเครียดเนาะจ้ะเนาะเวลาทำงานเหนื่อยๆมาก็มาเปิดดูเห็นคลิปตลกๆก็มีความสุขดีเด้อจ้ะเนาะเหมือนเราไปดูของเขานี่ เหมือนเราไปดูคลิปของเขาถ้าเจอคลิปตลกๆเราก็มีความสุขเนาะจ้ะเนาะเนาะผ่อนคลาย <chuckles> โอ้ <chuckles> ฝากเป็นกำลังใจให้แด่ด้วยจ้า <chuckles> เพิ่งเริ่มต้น เพิ่งเริ่มต้น เพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลา ช่วง จริงๆน่ะ ปัจจุบันน่ะจริงๆน่ะทำงานอยู่กับต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ ได้สามีอยู่ต่างประเทศ ก็ทำงานด้วย ไม่ค่อยมีเวลาเลยจ้ะแต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้มีเวลาโพสต์ คลิปโพสต์อะไรลงเลยจ้ะแต่ตอนนี้จะพยายามแล้วเนาะจ้ะเนาะจะพยายาม อัปเดตลงเรื่อยๆเนาะจ้ะเดี๋ยวจะไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวจะไปเที่ยวตรงไหนเดี๋ยวก็จะพยายามโพสต์ให้ดูเนาะ ให้ดูเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ดาเนาะจ้ะ โอ้ย <chuckles> <chuckles> น้องสาวเดินมาถามพ่อหาเห็ดไหมปกติพ่ออ๋อลืมบอกไปปกติน่ะพ่อจะชอบไปส่องเห็ดกลางคืนเนาะจ้ะเนาะ พ่อน่ะไปชอบส่องเห็ดกลางคืนแต่ช่วงนี้เห็ดมันห่างๆแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยไม่ได้ไปส่องไปหา ส่วนแม่ชอบไปหาตอนเช้า นี่นะจ้า โอเค ตอนนี้ก็ประมาณ <coughs> 14 นาที 22แล้วจ้ะเนาะเดี๋ยวไลฟ์อีกจะประมาณ <coughs> ไลฟ์อีกจะประมาณสัก13 นาทีเนาะ <chuckles> พอได้คุยได้หัวกันเนาะจ้ะ <coughs> โอ๊ยขอโทษหลายๆ <clears throat> ตื่นเช้าก็จะเป็นอย่างงี้แหละจ้ะแต่ว่า <chuckles> ใครอยู่บ้านไหนทักทายกันได้เด้อจ้า <coughs> เดี๋ยวลอง ไอ้นั่นน่ะจ้ะ ใครรู้มั่งจ้ะเวลาเราไลฟ์สดเสร็จแล้ว เราไป <coughs> กดโพสต์ตรงไหนจ้ะ คือไม่รู้เลยจริงๆจ้ะ ปุ๋ยเราถามน้องสาวปุ๋ยเวลา <coughs> โอ๊ยลุกไม่ขึ้น <chuckles> ถีบตูฉันเด้งฉันลุกไม่ขึ้น <chuckles> นั่งแล้วก็ลุกไม่ขึ้นนะจ๊ะมาถีบตูฉันด้วยเวลาเราไลฟ์สดเสร็จแล้วน่ะ ใน YouTube น่ะเรากดโพสต์อันไหน เรากดตรงไหนรู้ไหมเมื่อกี้น่ะไลฟ์สดแล้วไงไปกดโพสต์ไงไปลบออกหมดเลย กดตรงไหนรู้ไหมมันกดฝั่งไหนสมมติว่าเอ็งจะกดออกเนี่ยเอ็งกดตรงไหนรู้ไหม <coughs> ไปกดโพสต์น่ะ ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> น้องก็ไม่รู้ใครรู้ใครรู้บอกหน่อยจ้า แม่เมื่อกี้อะพูดเป็นต่อยหอยไปเลยนะ พูดตั้งนาน ไงไปลบคลิปออกหมดเลย <coughs> เคจ้า <chuckles> คลิป ไลฟ์สดนี่ก็ขอลงไลฟ์แต่เพียงแค่นี้เนาะจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ดาเด้อจ้า เข้ามาทักมาทายกันได้เด้อจ้ะ เดี๋ยว ว่างๆถ้าเพื่อนๆไลฟ์สดเนาะจ้ะเดี๋ยวจะเข้าไป ชมเด้อจ้า ไปชมไปให้กำลังใจกันได้เนาะจ้า เดี๋ยวจะเข้าไปรับชมคลิปของเพื่อนๆทุก คือกันเด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามเนาะจ้าเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า โชคดีและสวัสดี มีความสุขกันทุกๆคนนะจ๊ะ โชคดีเฮงๆปังๆ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง <chuckles> เดินทางไปไหนก็ขอให้ ปลอดภัย ขับขี่ปลอดภัยทุกๆเส้นทาง ท่องเที่ยวก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนเด้อจ้า วันนี้วันหยุดด้วย สุขกายสุขกายสุขใจสุขกายกันทุกคนเด้อจ้า สาธุ โชคดีจ้า โฮ้ย โพสต์ตรงไหนอีกอะ โพสต์ตรงไหนอีกแล้ว <coughs> โพสต์ตรงไหนอีกแล้วจ้า ทุกคน